คลิปนี้เราจะมาพูดถึงตู้เย็นเล็กที่คุ้มค่า ใช้งานได้ดี มีฟังก์ชันที่ครบครันสำหรับคนที่ต้องการตู้เย็นขนาดเล็กเพื่อประหยัดพื้นที่ในบ้าน และกำลังมองหาตู้เย็นเล็กที่ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลาย ก็ไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ วันนี้เรามีคำแนะนำที่คุณไม่ควรพลาด กับ 10 อันดับตู้เย็นเล็กยี่ห้อไหนดี หากพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันด้วยอันดับที่ 1 ตู้เย็นเล็ก Worldtech รุ่น WT-MB48 ตู้เย็นมินิบาร์ขนาด 1.7 คิว ความจุ 46 ลิตร กำลังไฟ 50 วัตต์ มาพร้อมดีไซน์ทันสมัยเข้าได้กับทุกสไตล์ของห้องในบ้าน ตู้เย็นสามารถปรับอุณหภูมิความเย็นได้ 7 ระดับ และได้รับการรับรองประหยัดไฟเบอร์ 5 มั่นใจว่าใช้งานปลอดภัยมากขึ้นด้วยมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มีเครื่องหมายมอก.ดีไซน์สวยทันสมัยเข้าได้กับทุกสไตล์ของห้องในบ้าน มาพร้อมคอมเพรสเซอร์คุณภาพสูงทำงานเสียงเงียบ ขนาดกระทัดรัดเคลื่อนย้ายสะดวก เหมาะสำหรับห้องนอน คอนโดหรือโรงแรม มีช่องแช่แข็งแยกจากโซนทำความเย็น และระบบละลายน้ำแข็ง manual defrost ทำละลายน้ำแข็งด้วยตนเอง มีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ เหมาะสำหรับแช่เครื่องดื่มต่างๆ หรือแช่รักษาอุณหภูมิของเครื่องสำอางได้ ชั้นวางกระจกนิรภัย แข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้เยอะ มาพร้อมขาตั้งที่สามารถปรับระดับได้ตามที่ต้องการ อันดับที่ 2 TOSHIBA รุ่น GR-C149 ตู้เย็น 1 ประตูขนาด 5.2 คิว ดีไซน์ใหม่สไตล์โมเดิร์น เรียบเท่เก๋แบบไม่ซ้ำใคร สามารถปรับแต่งได้ตามต้องการในกรณีที่มีพื้นที่วางไม่เรียบ และจุได้มากกว่าด้วยช่องแช่เย็นขนาดใหญ่ สามารถใส่เนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้และเครื่องดื่มได้เยอะขึ้น ตู้เย็นขอบยางประตูที่ออกแบบให้ถอดทำความสะอาดได้ง่าย ปิดแน่นสนิทด้วยแถบแม่เหล็กภายใน ใช้น้ำยาทำความเย็น R600A ทำความเย็นได้เร็ว ช่วยประหยัดไฟและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีระบบส่งตรงความเย็น Super Direct Cool ส่งตรงความเย็นสู่ช่องแช่เย็น โดยผ่านช่องส่งลมเย็นในช่องแช่แข็ง ชั้นวางไข่ติดตั้งแบบ built-in และใหญ่กว่าด้วยช่องแช่แข็งที่ใหญ่ขึ้น ช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บของได้มากกว่า มีช่องแช่น้ำดื่มที่ออกแบบให้มีพื้นที่กว้าง เพื่อรองรับการแช่ขวดน้ำดื่มได้หลายขนาด และมีการอัปเกรดชั้นวางด้านข้างแบบใหม่ ให้มีความทนทานต่อการใช้งานมากขึ้นกว่าเดิม อันดับที่ 3 Haier รุ่น HRCEQ15X ตู้เย็น 1 ประตูขนาด 5.2 คิว ความจุ 147 ลิตร มาพร้อมดีไซน์ใหม่เฉพาะ Haier สวยงามด้วยวัสดุ PCM พร้อมทั้งสีสันที่สวยงาม ชั้นวางกระจกแข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้มากถึง 120 กิโลกรัม ตู้เย็นรุ่นนี้มาพร้อมการรับรองประหยัดไฟเบอร์ 5 ช่วยประหยัดพลังงานได้มาก ดีไซน์ใหม่ด้วยวัสดุ PCM มาพร้อมสีสันที่สวยงาม จะตั้งวางส่วนไหนในห้องครัวก็ไม่เกะกะ ทำให้ประหยัดพื้นที่ได้มากกว่า ช่องวางไข่สามารถวางไข่ได้จำนวน 10 ฟอง และมีช่องแช่ผักขนาดใหญ่ สามารถใส่ผักและผลไม้ได้เยอะจุใจ ชั้นวาง Smart Top เป็นชั้นวางของด้านบนที่ใช้งานอเนกประสงค์ มีความแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้มาก มีระบบทำความเย็น Smart Cooling เย็นเร็วกว่าด้วยแผงทำความเย็นแบบ 4 ด้าน ด้ามจับ Smart Curve ดีไซน์ใหม่ เปิดปิดสะดวกคล่องตัวทุกการใช้งาน ประหยัดพลังงานด้วยน้ำยาทำความเย็น R600 ช่วยให้ตู้เย็นประหยัดพลังงานได้มากขึ้น และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ดีอีกด้วย อันดับที่ 4 Hisense รุ่น ER152S และรุ่น ER152B ตู้เย็น 1 ประตูขนาด 5.5 คิว ความจุ 155 ลิตร ดีไซน์สวยหรูด้วยการผสานเส้นโค้งเข้ากับการออกแบบตู้เย็น ตัวตู้เย็นมาพร้อมการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์และมีสไตล์ทำให้เข้ากับการตกแต่งบ้านที่มีอยู่ได้อย่างลงตัว ตู้เย็นรุ่นนี้มีรับรองฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ช่วยประหยัดพลังงาน และช่วยลดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น ดีไซน์ขอบประตูโค้งพร้อมมือจับแบบฝัง มอบความเรียบหรูและความทันสมัย จะตั้งวางมุมไหนของบ้านก็ดูลงตัวและสวยงาม มีคอมเพรสเซอร์ประสิทธิภาพสูง ทำงานเงียบกระจายความเย็นได้ทั่วทั้งตู้ ชั้นวางกระจกนิรภัยรองรับน้ำหนักได้มาก สามารถปรับระดับได้ ชั้นวางติดประตูมีจำนวน 4 ชั้น สำหรับจัดเก็บเครื่องปรุงและเครื่องดื่ม ช่องแช่เย็นด้านบนสำหรับจัดเก็บอาหารที่ต้องการอุณหภูมิต่ำ ช่องแช่ผักและผลไม้อยู่ด้านล่าง ช่วยคงความสดใหม่และรักษารสชาติของผักและผลไม้ไว้ได้นาน อันดับที่ 5 Worldtech รุ่น WT-RF101 ตู้เย็น 1 ประตูขนาด 3.3 คิว ความจุ 92 ลิตร กำลังไฟ 60 วัตต์ ดีไซน์เรียบหรูสวยงามใช้งานง่ายสะดวกสบาย มาพร้อมไฟส่องสว่างภายในตัวเครื่อง ตู้เย็นได้รับการรับรองประหยัดไฟเบอร์ 5 และปลอดภัยได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมีเครื่องหมายมอก.ดีไซน์สวยหรูใช้งานง่ายสะดวกสบาย สามารถปรับอุณหภูมิความเย็นได้ 7 ระดับ มีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่แยกเป็นสัดส่วน เหมาะสำหรับแช่อาหารผักผลไม้และเครื่องดื่มต่างๆ ช่องแช่แข็งมีความจุ 9 ลิตร และช่องแช่เย็นมีความจุขนาดใหญ่ถึง 83 ลิตร คอมเพรสเซอร์คุณภาพสูงทำงานเสียงเงียบ มาพร้อมระบบละลายน้ำแข็ง Manual Defrost ทำละลายน้ำแข็งด้วยตนเอง ตู้เย็นมีขนาดกระทัดรัดเคลื่อนย้ายสะดวก เหมาะสำหรับใช้งานในคอนโดอพาร์ตเมนต์หรือโรงแรมก็ได้ อันดับที่ 6 Midea รุ่น HS65LN ตู้เย็นมินิบาร์ขนาด 1.6 คิว ความจุ 45 ลิตร ดีไซน์ทันสมัยเข้าได้กับทุกพื้นที่ในบ้าน ออกแบบตัวเครื่องกระทัดรัดใช้งานง่าย ประหยัดพื้นที่ใช้สอยเคลื่อนย้ายได้สะดวก สามารถปรับความเย็นได้ และสามารถทำความเย็นได้เทียบเท่าตู้เย็นขนาดใหญ่ ดีไซน์สวยทันสมัยเข้าได้กับทุกพื้นที่ในบ้าน ออกแบบประตูตู้เย็นเปิดปิดสลับฝั่งได้ทั้งสองด้าน ตัวเครื่องขนาดกระทัดรัดเคลื่อนย้ายสะดวก ประหยัดพื้นที่โดยใช้เพียง 0.25 ตารางเมตร สามารถตั้งวางได้ทุกที่ภายในบ้าน ทำความเย็นด้วยระบบ Direct Cooling สามารถปรับความเย็นได้ 6 ระดับ ตัวเครื่องเล็กแต่มีช่องเก็บขนาดใหญ่ มีช่องแช่แข็งแยก โดยทำความเย็นเริ่มต้นที่ 0 องศาเทียบเท่าตู้เย็นขนาดใหญ่ มาพร้อมระบบ Defrosting Thai Semi Automatic เป็นระบบทำละลายน้ำแข็งแบบกึ่งอัตโนมัติ อันดับที่ 7 TCL รุ่น RT04XFSDG ตู้เย็นมินิบาร์ขนาด 1.6 คิว ความจุ 47 ลิตร มีขนาดเล็กกระทัดรัด มาพร้อมขอบยางประตูเคลือบสารพิเศษป้องกันเชื้อรา ทำงานไร้เสียงรบกวน มีระบบละลายน้ำแข็งกึ่งอัตโนมัติ เหมาะกับใช้งานในออฟฟิศ ห้องนอน หรือห้องครัวของคุณ มีการรับรองมาตรฐานประสิทธิภาพการใช้พลังงานฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ตู้เย็นขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับการแช่เครื่องดื่ม และเหมาะกับการจัดวางในพื้นที่จำกัด มีช่องแช่แข็งแยกเป็นสัดส่วน สามารถปรับการใช้งานได้หลากหลายตามที่ต้องการ ชั้นวางของผลิตจากพลาสติกคุณภาพ รองรับน้ำหนักได้ดีช่วยให้จัดเก็บได้อย่างสะดวก เพิ่มพื้นที่การจัดเก็บบริเวณประตู สามารถจัดวางขวดน้ำและเครื่องดื่มได้อย่างลงตัว มีช่องสำหรับเก็บผักและผลไม้เพื่อคงความสดใหม่ และรักษารสชาติให้ยาวนานยิ่งขึ้น ใช้น้ำยาทำความเย็น R600A ช่วยประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันดับที่ 8 HOMEFUN รุ่น EPLD 138B ตู้เย็นเล็ก 2 ประตูขนาด 3 คิว ความจุ 138 ลิตร สามารถปรับอุณหภูมิความเย็นได้ 7 ระดับ เป็นตู้เย็นขนาดเล็กที่จุของได้มาก ออกแบบช่องแช่เย็น และช่องแช่แข็งแยกออกจากกันอย่างเป็นสัดส่วน มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ทำงานเงียบ และช่วยประหยัดพลังงานได้มาก ตู้เย็นขนาดเล็กแต่จุของได้มาก ออกแบบช่องแช่เย็นอยู่ด้านล่าง และช่องแช่แข็งอยู่ด้านบน มีช่องแช่เย็นความจุ 92 ลิตร และช่องแช่แข็งความจุ 46 ลิตร แยกกันเป็นสัดส่วน ช่องแช่แข็งทำอุณหภูมิได้ต่ำถึง-18 องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับแช่อาหารทะเลไอศกรีม และเนื้อสัตว์ ช่องแช่เย็นทำอุณหภูมิเริ่มต้นที่ 0 ถึง 10 องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับแช่เครื่องดื่มผักผลไม้ และแช่ไข่ ตู้เย็นรุ่นนี้มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ ทำงานเงียบไม่มีเสียงรบกวน และช่วยประหยัดพลังงานได้ดี อันดับที่ 9 Hisense รุ่น ER45B และรุ่น RR61DC TGN ตู้เย็นเล็ก 1 ประตูขนาด 1.6 คิว ความจุ 45 ลิตร ตอบโจทย์ความสะดวกสบายผสานทุกเทคโนโลยีที่ดีที่สุด มาพร้อมดีไซน์ตู้เย็นมินิบาร์ที่มีขนาดกระทัดรัดดูทันสมัย เหมาะกับห้องทุกสไตล์ตั้งแต่ห้องนอน ห้องนั่งเล่นห้องพักโรงแรมหรือคอนโด ช่วยตอบโจทย์การใช้งานในพื้นที่จำกัดได้อย่างลงตัว ตู้เย็นมินิบาร์ขนาดเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายเคลื่อนย้ายสะดวกและประหยัดพื้นที่ เหมาะสำหรับห้องที่มีพื้นที่จำกัด มีช่องแช่เครื่องดื่มที่สามารถแช่ขวดหรือกล่องได้หลากหลายขนาด มาพร้อมชั้นวางที่ช่วยให้จัดเก็บอาหารได้อย่างเป็นสัดส่วน มีระบบละลายน้ำแข็งแบบกึ่งอัตโนมัติ Semi Auto Defrost ช่วยประหยัดพลังงานมากกว่าระบบ No Frost ประตูแบบ Reversible Door สามารถปรับเปลี่ยนบานพับประตูให้เปิดจากด้านซ้ายหรือขวาได้ตามต้องการ พร้อมการประหยัดพลังงานด้วยมาตรฐานฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ที่ได้การรับรองจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และกระทรวงพลังงาน อันดับที่ 10 SONAR รุ่น RSA50NG ตู้เย็นมินิบาร์หน้ากระจกขนาด 1.8 คิว หรือความจุ 50 ลิตร ใช้กำลังไฟอยู่ที่ 47 วัตต์ ดีไซน์สวยกระทัดรัดน้ำหนักเบา และสะดวกต่อการเคลื่อนย้าย เหมาะสำหรับใช้งานในบ้านหรือที่พักที่มีพื้นที่จำกัด และเหมาะกับการแช่น้ำ แช่ขนมเพื่อรักษาความเย็นไว้ ตู้เย็นรุ่นนี้ช่วยให้คุณประหยัดไฟได้มากกว่าตู้เย็นทั่วไป ตู้เย็นมินิบาร์ที่มาพร้อมชั้นวางของที่แข็งแรงทนทาน และความจุที่เยอะจุใจให้คุณแช่ของต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้น สามารถปรับความเย็นได้7ระดับ และใช้น้ำยาทำความเย็น R134A และ R600A มาพร้อมคอมเพรสเซอร์ประสิทธิภาพสูงทำความเย็นได้เร็ว และเย็นทั่วทั้งภายในตู้ มีระบบระบายความร้อนประสิทธิภาพสูง ช่วยให้ตู้เย็นประหยัดพลังงานได้มากขึ้น ตู้เย็นรุ่นนี้เหมาะสำหรับแช่เครื่องดื่ม ผลไม้ หรือเครื่องสำอาง และเหมาะกับการใช้งานในห้องส่วนตัว โรงแรม รีสอร์ท คอนโด หรือห้องพักที่มีพื้นที่จำกัด และทั้งหมดนี้คือ 10 อันดับตู้เย็นเล็กที่ดีที่สุดในปีนี้ เราหวังว่าจะช่วยให้คุณเลือกตู้เย็นที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ